ดูสิดูนั่นดูดูใครมาเขาขี่ม้าขาดปืนมายืนเด่น ที่แรกนึกสังหรณ์ว่าจอนเวน หรือเขาเป็นนักล่าน่ากลัวเกรง
โอ้ดวงใจยำไรเธอฉันมองมือคอยหาเฝ้าแต่คิดทุกเวลาเมื่อไรจะมาให้เห็นสักทีได้แต่แลชะแงมองรักเอ่ยต้องมานี้เหตุไฉนนอคนดีเจ้าช่างไม่มีใจคิดเมตตาสุดเปล่าเปลี่ยวดวงใจยามเธอไปไกลร้างห่างลา
อันนี้อันนี้ขนาดมาแคะนะเนี่ย
ปรารถนาเพียงเธอคนเดียวเฝ้าพะวงและลงคอยโทรใหญ่ปล่อยให้เลี้ยวพอเราสองรักกลมเกลียวแต่กลับอยู่เดียวเปลี่ยวเงากะมนถ้าเธอคืนมาชื่นใจรักกันใหม่อีกคนจะถนอมรักเราจนไม่ต้องกังวลจะคิดห่างไกลอิสลา
อันนี้มาแคะจริงไหมเนี่ย
สลา สเล สลา สำเร
กินขี้เจ้าของทำไม อย่าไปกินขี้ยา
โอ้ดวงใจยำไรเธอฉัน
กินขี้ทำไม
คอยหาเฝ้าแต่คิดทุกเวลาเมื่อไรจะมาให้เห็นสักทีได้แต่แลชะแงมองรักเอ่ยต้องมานี้เหตุไฉนนอคนดีเจ้าช่างไม่มีใจคิดเมตตาสุดเปล่าเปลี่ยวดวงใจยามเธอไปไกลร้างห่างลาโปรดจงกลับขึ้นมาด้วยปรารถนาเพียงเธอคนเดียวเฝ้าพะวงและลงคอยโทรใหญ่ปล่อยให้เลี้ยวพอเราสองรักกลมเกลียวแต่กลับอยู่เดียวเปลี่ยวเงากะมนถ้าเธอคืนมาชื่นใจรักกันใหม่อีกคนจะถนอมรักเราจนไม่ต้องกังวลจะคิดห่างไกลอิสลา สลา สเล สลา สำเร
If I could take a nail, a saw, and a hammer, I'd build me a mansion twenty stories high.
เจอไหมนะ อันนี้
Fill every room with scenes of glamour, worldly things that money could buy. What would I have when it was finished? For I'd still be all alone. Gold can't make a blue heart contented.
แมว
House without love is all I'd own.
แมว แมว
I could lay my head on a feather pillow.
วัวตัวนี้ตัวใหญ่ สวย
I could sleep in a bed of gold, but I'd be sad as a weeping willow, for a house without love is bare and cold.
น่ารัก โหลอกคราบโคตร เยอะเลย
I'd rather live in a shack by the river with a good woman that loved me so.
เฮ้ยหมาป่าจริง
Satisfied with the love I give her in a house without love I never know.
อ๋อไซบีเรียน ตัวใหญ่
If you find a place where love is vacant, you'll find a cold and heartless man. Too much time with wealth he's taken for the touch of a true love's hand.
ครับ อันนี้เราก็เข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรนะพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะเนาะเพราะว่าเราเสียค่าเข้ามาก็ร้อยบาทนะ
พิพิธภัณฑ์
ต่อสองคนก็เป็นสองร้อยก็ที่นี่ก็ มีที่ให้ดูก็น่าจะอันนี้เราก็มานั่งพักกันอยู่มันเป็นเหมือนบ้านไทยอ่ะ อืม เราก็มานั่งพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าไร่มันใหญ่มากๆกว้างมากเดินไปจนไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่เหมือนกันแหละ เดินจนทั่วแล้วเนี่ยใช่
ก็เลยนั่งพักก่อน
ก็มีคนทยอยเข้ามากันอยู่เรื่อยฮะ เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อว่าเป็นยังไงโอเค โอ้
I look over Jordan and what I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me. Coming for to carry me home. Swing low, Sweet chariot,
ก็มีวิทยุสื่อสารแล้วก็มีพวกแบบ เครื่องโทรเลขอะไรโหเปสนามก็มีโทรศัพท์สมัยก่อนหน้ากากโอ้หน้ากากเท่มากเลยหน้ากากนักบิน อันนี้ ร่มชูชีพฮะอันนี้ หมวก อันนี้จับได้ป่าว ไม่กล้าจับ <laughs> หมวกนักบินเท่มากเลย น่าจะสงครามเวียดนามนะรู้จักหมวกแล้วอ่ะไม่น่าใช่สงครามโลกที่สอง อืมน่าจะสงครามโลกครั้งที่ครั้งไอสงครามเวียดนามนี่รองเท้าบูทเท่มากอยากได้ว่ะ มวย ก็มีแต่ของวินเทจนะ ของใช้งานจริงสมัยก่อนตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนี่เครื่องครัว เท่มากเลยอยากได้มาก ไม่แน่ใจอันนี้ไม่รู้เหมือนกันน่าจะที่อาบน้ำหรือเปล่า เรืออย่างเท่ เนี่ยรถรถรถน่าจะน่าจะสงครามเวียดนามครับเครื่องบก ที่มีมาของ
I'm sometimes up and sometimes down. Come for to carry me home.
ครับตอนนี้เราออกมาจากอ่าตอนที่ไปดูเดินดูพิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะก็ มันมีไม่มากเนาะแต่ คิดว่ามันมันที่จริงมันมีเยอะกว่านี้แต่แค่ว่าเขาปิดปิดกั้นไว้ให้คนเข้าไปดูอยู่ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้ฮะอาจจะเสียงดังหน่อยรถผ่านไปผ่านมาครับ
มันติดถนนใหญ่เลย
ใช่ติดถนนใหญ่ฮะแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถ้าเขาเปิดเปิดแบบเปิดกว้างกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนปิดปิดกั้นหลายที่เลยมันจะมีแบบ ให้ดูแพะให้อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็ เอาไว้เจอกันข้างหลังครับ บ๊ายบาย